หลังจากที่เราแบ่งผมไปแล้วนะคะ เราก็หยิบมาเป็นช่อๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ม้วนได้ทั้งลอนคลายๆนะคะ แล้วก็ลอนหวานๆนะ มาลองดูกัน หนีบผมลงไปนะคะ ค่ะ หักข้อมือ หักข้อมือนะคะ แล้วเราก็ดึงไปด้วยนะ นี่ ดึงลงนะคะ ปกติ ทิ้งไว้สัก 30 วิ จะได้ลอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ซ้ำเดิม ทำซ้ำๆนะคะ ก็คือ จับผมขึ้นมาเป็นช่อๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หรือถ้าลูกค้าชอบแบบลอนแน่นๆน่ะ ก็ใหญ่ได้ ตัวนี้ให้ลอนธรรมชาติ คลายๆ เซ็กซี่เซ็กซี่นะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหัว ผมปุ้ยคือผมธรรมชาตินะคะ ปุ้ยไม่เคยผ่านการดัดยืดมานะคะ นี่คือผมธรรมชาติเลย เจ้าตัวนี้นะคะ เวลารีดนะคะ ลื่น สังเกตได้เลยไม่มีสะดุดเลยค่ะ เพราะว่าตัวแผ่นทำความร้อนนะคะ จะเป็นแผ่นเซรามิกนะคะ เคลือบทัวมาลีนนะคะ จะช่วยถนอมผมแล้วก็ปกป้องเส้นผมจากความร้อนด้วยจ้า วิธีหนีบนะคะ ก็คือหนีบตรงปกติเลย ให้ลูกค้าแบ่งผมเป็นช่อ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ นี่ ผมเด้ง ลูกค้าดู ผมเด้งเงางาม เหมือนออกจากร้านทำผมเลยจ้า